สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับในเรื่องวิสัยทัศน์และการพัฒนา นะครับแผนพัฒนามหาวิทยาลัยในยุคที่การศึกษาที่ต้องปรับตัวหรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญ ต้องใช้คำว่าต้องเพราะว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเทคโนโลยีและท่ามกลางผันผวนนะครับการค้าเศรษฐกิจเนื่องมาจากนโยบายของประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติอีกครั้งนะครับจากท่านรักษาการอธิการบดีและกรรมการสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนมพัทธ์ สมิตานนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เด่นครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านอธิการสวัสดีครับ
ครับ
อยากขออนุญาตท่านเรียกพี่เล็ก
ครับ
นะครับพี่เล็กครับ ท่ามกลางเนี่ย การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของ เทคโนโลยีด้วยแล้วโอ้โหกำแพงภาษี
ครับ
ของประธานาธิบดีทรัมป์ด้วย นะครับโอ้โหทำให้ทั้งค้าขายการปรับตัวของมหาลัยเนี่ยเพื่อดูแลน้องๆนักศึกษาที่จบมามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยากให้ถามหน่อยครับตอนนี้ทราบว่ามหาลัยเนี่ยเราก็มีแผน
ครับ
รองรับในการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะและอยาก ให้ทางพี่เล็กช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งในฐานะเป็นผู้บริหารสูงสุดของมหาวิทยาลัยสุโขทัยเนี่ยตอนนี้เราอะมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีแผนพัฒนาเรามีวิสัยทัศน์เนี่ยยังไงให้เรามีความโดดเด่นที่จะแข่งขันเนี่ยกับระดับ ประเทศหรือระดับนานาชาติได้ครับ
ครับพี่เด่นครับก็ต้องบอกยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงที่พี่เด่นพูดถึงเนี่ยมันมาอย่างรวดเร็วและมีอยู่ตลอดเวลาส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็จากนโยบายต่างประเทศที่เราได้ยินได้ฟังกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ส่งผลแน่นอนครับต่อการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะยิ่งในมุมมองของเศรษฐกิจ
ครับ
สำหรับสถาบันอุดมศึกษาครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนั้นก็เป็น
อืม
มหาวิทยาลัยเปิด
ครับ
นะครับที่เน้นการเรียนการสอนในระบบทางไกลแล้วก็เน้นขยายโอกาสทางการศึกษาเนี่ยเราเชื่อในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ครับ ครับ
เราเองก็ต้องปรับตัวครับในด้านแรกเนี่ยเราก็มีเป้าหมายที่จะเป็น มหาวิทยาลัยดิจิทัลชั้นนำนะครับอาจจะบอกว่าของเอเชียเลยก็ได้นะของประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะบอกว่าหลายๆคนอาจจะปรับตัวแต่เราต้องการจะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับเอเชียหรือระดับโลกเลยก็ได้
อืม ครับ
นะครับที่จะเน้นเรื่องของการขยายโอกาสทางการศึกษาแล้วก็สร้างโอกาสทางการแข่งขันทีนี้สถาบันอุดมศึกษาครับเราต้องผลิตบัณฑิตที่บัณฑิตเราก็ต้องตอบโจทย์สังคม
ครับ ครับ
ที่ด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของพัฒนาด้านทักษะด้านดิจิทัลให้เขามีความ รู้ทันนะครับแล้วก็มีความรู้ด้านดิจิทัลเพื่อนำไปสู่ตลาดแรงงานที่สำคัญนะครับสำหรับประเด็นที่พี่เด่นบอกเนี่ยน่าสนใจมากกำแพงภาษีเอ่ยอะไรหลายอย่างเอ่ยทำให้ภาคอุตสาหกรรมต้องปรับตัว
มันต้องปรับตัว
ใช่ครับแล้วเราก็ต้องการคนรุ่นใหม่ที่มีความรวดเร็ว
ครับ
นะครับทันสมัยในการปรับตัวเข้าตรงนี้ด้วย อย่างหนึ่งที่จะต้องทำก็คือว่าเราต้องมองว่าเกิดผลกระทบอะไรบ้างในเชิงเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่านโยบายของสหรัฐอเมริกาที่พี่เด่นพูดถึงเนี่ยนะครับก็ต้องส่งผลในภาคอุตสาหกรรมมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับตัวครับ แต่เราต้องไม่ลืมว่าหลักการสำคัญของประเทศเราที่เราพัฒนามาตลอด ต้องบอกว่าเป็น10 ปีที่ผ่านมาคือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาควบคู่กันเพื่อใช้ในการผลิตคนอาศัย2ปรัชญานี้เพื่อต้องบอกว่าสู้รบปรบมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับทีนี้ ภาคอุตสาหกรรมที่เราต้องผลิตบัณฑิตหรือผลิตคนที่เรียนมาเนี่ยก็ต้องเป็นประเภทว่าใช้ได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ต้องมีการ upskill reskill ที่สำคัญ
ครับ
เช่น ทักษะด้านดิจิทัล อันนี้แน่นอนที่สุดครับเราต้องมีความให้คนให้บัณฑิตของเรามีความรู้ด้านดิจิทัล
อืม
ที่สำคัญคือความรู้ด้านไหน เช่น ความรู้ด้านการตลาด digital marketing ความรู้ด้านของ
อืม
AI
ครับ
Data Science ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ด้านของข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนเรื่องของการไปหาโลจิสติก และที่สำคัญเรื่องของพลังงานสะอาด ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทรนด์อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เป็นภูมิคุ้มกัน ให้เราสู้กับความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งของ ต้องบอกว่า
การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตอนนี้ถือว่ารวดเร็วมาก
ใช่ครับ แล้วเราก็ต้องบอกว่าบัณฑิตเราก็ต้องรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยครับ
อืม
แล้วก็ต้องวิเคราะห์ตลาดให้ดีด้วย
ทราบว่าเรา มหาลัยเนี่ยเริ่มเอาเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น AI A AR VR เอามาใช้มีส่วนร่วมเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกตอนนี้มันหนึ่งการถามหรือการตั้งบางทีเราใช้คอมพิวเตอร์หรือ
AR VR
AI เนี่ยมาช่วยวิเคราะห์ละแล้ววันหน้าอาจจะเป็น
ครับ
AI คุยกับ AI
<laughs> ใช่ครับพี่เด่น
แล้วก็วันหน้าเนี่ยเราจะเป็นโลกเสมือนจริงละ
ครับ
เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าเราไปที่ไหนจะเริ่มเป็นภาพสามมิติหรือเราแทนที่จะไปซื้อของเราก็อาจจะดูเหมือนเป็นสามมิติได้ละ
ครับ
อันนี้เราก็มีการเตรียมให้กับนักศึกษาของมหาลัยเราเนี่ยมหาวิทยาลัยเราได้เรียนรู้มาก่อน
ครับที่พี่เด่นพูดถึงเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เลยนะไม่ว่าจะเป็น AI ก็คือปัญญาประดิษฐ์นั่นแหละนะครับเราใช้เรื่องของการบริหารจัดการหรือว่า
อืม ครับ
สนับสนุนการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเรียกว่า
อืม
generative AI ในการที่จะ
ครับ
ปรับรูปแบบหรือปรับภาษาหรือแปลภาษา
ครับ
จากภาษาไทยเป็นภาษาอื่นๆ เช่นภาษาจีน ให้คนสามารถเข้าถึงได้
ครับ
ส่วน AR VR ก็เป็นเทคโนโลยีที่เอามาใช้อยู่เพื่อที่จะให้เกิดการเรียนการสอนการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นผ่านเทคโนโลยีเหล่านี้ครับเด่นครับเพราะว่าเรามีอย่างเช่น
ครับ อืม
เรามีชุดวิชาหนึ่งเรียกว่าประสบการณ์วิชาชีพเป็นการเตรียมความพร้อมของบัณฑิตก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน เราก็ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มาทำเพื่อห้องเรียนเสมือนจริงครับกิจกรรมเสมือนจริงเขาสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
ผ่านเทคโนโลยีเหล่านี้ซึ่งมหาลัยเรากำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็ให้เขาได้เหมือนกับว่าอยู่ในสถานการณ์จริง มีการจำลองสถานการณ์ มีการทำ scenario ต่างๆ เพื่อเขาได้ใช้ฝึกคิดวิเคราะห์ครับ
ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์เพราะของเราเนี่ยเราถือว่าเป็นการศึกษาทางไกลอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะยิ่งทำให้เขาเข้าถึงได้ง่ายด้วยให้นักศึกษาเราได้เข้าถึงได้ง่ายด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
โอ้ดีจังเลยฮะแล้วเห็นบอกว่าเรามีแผนสนับสนุนในเรื่องงานวิจัยนวัตกรรมด้วยยังไงครับท่านครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยงานวิจัย นะครับหรือการศึกษาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับซึ่งเราก็ต้องมีการพัฒนาสนับสนุนงานวิจัยในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีการจัดทำที่เรียกว่ากองทุนวิจัยและนวัตกรรมเพราะต้องว่า
ครับ
R&D Research and Development เนี่ยเป็นเรื่องที่หน่วยงานภาครัฐเอกชนเองต้องทำอยู่อย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องสนับสนุนงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาทั้งในเชิงสังคมและเชิงเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นนอกจากนี้ครับต้องพูดถึงการนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์เช่นการจดสิทธิบัตรการนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ตลอดจนต้องมีการศึกษาวิจัยเฉพาะทางครับวิจัยอย่างเดียวอาจจะไม่ไปถึงเป้าหมายนะครับ
อืม อืม อืมวิจัยแล้วมันต้องเอามาใช้งานได้
ใช่ครับถึงจะเกิดประโยชน์ที่สุดครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วพอวิจัยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันใช้งานได้ปุ๊บเนี่ยต้องรู้ด้วยว่าต้องไปจดสิทธิบัตรเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าต่างชาติเห็นทราบว่าหลายๆงานวิจัยของเราเนี่ยถูกต่างชาติเนี่ยมาเอาไปใช้อีก
เอาไปใช้ ครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องพัฒนาผมเชื่อว่าหลายๆหน่วยงานคงต้องคุยเรื่องของการ สิทธิบัตรหรือว่าเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งเราผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับนะถ้าในเชิงหลักสูตรก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
อืม
ให้มีความ อย่างน้อยก็เรียกทำประโยชน์กับมหาวิทยาลัยหรือว่าทำกับประเทศชาติบ้างการจดสิทธิบัตรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญการวิจัยเพื่อนำไปสู่การค้นพบต่างๆหรือการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มีการแสดงความเป็นเจ้าของไว้ก่อนเนี่ยในอนาคตอาจจะมีการนำไปใช้ซึ่งถ้าเราควบคุมไม่ดีจะนำไปใช้ในทางที่ผิดด้วยครับพี่เด่น
ครับผมทราบว่าเราก็จะมีความ การร่วมมืออย่างใกล้ชิดมากขึ้นกับภาคอุตสาหกรรมภาคการบริการอะไรต่างๆเพื่อให้เป็นการรองรับนักศึกษาเราด้วยมันเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับก็ต้องบอกว่าพันธกิจหนึ่งของเราคือการสร้างเครือข่ายครับซึ่งเครือข่ายเนี่ยเรามองทั้งภาครัฐและก็ภาคมหาวิทยาลัยต่างประเทศด้วยทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคต่างประเทศด้วยก็ต้องบอกว่าอาจต้องมีความร่วมมือกันเพราะว่าต้องบอกว่าการศึกษาสมัยนี้เราต้องการ
ครับ โอ้
การศึกษาที่รวดเร็วและคนเอาไปใช้ได้เร็วเพราะนั้นอาจต้องมีการฝึกงานหรือการเอาไปเขาเรียกว่า work integrate learning คือเอาเนี่ยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเอาไปลองฝึกงานจริงในบริษัทชั้นนำหรือว่าหน่วยงานชั้นนำที่สามารถเรียนเราไปใช้ได้เลยเพื่อตอบโจทย์เรื่องของตลาดแรงงานด้วยนะครับ
อ๋อเราก็คือเราก็เหมือนมีพันธมิตรในองค์กรใหญ่ๆชั้นนำไม่ว่าทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันด้วยทางนู้นเขาก็อยากให้นักศึกษามาแลกเปลี่ยนกับเราด้วยเราก็อยากให้ไปอ๋อมันก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองทางด้วยโอ้ดีจังเลยฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ทางเรา ก็อยากจะส่ง ถูกต้องครับถูกต้องครับครับ
เห็นแล้วไอ้อันเนี้ยในรูปก็คือมันเป็นเหมือนภาคีเครือข่าย
ใช่ครับอย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำในเชิงของการความร่วมมือเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันนี้คนกำลังมองถึงหลักสูตร2ปริญญา
ครับอืม
คือสามารถเรียนคู่กันไปได้
ครับ
อาจจะไม่ใช่ศาสตร์ด้านเดียวเช่นอาจจะเรียนนิติศาสตร์คู่กับเรื่องของการตลาด
ครับ ครับ
เนี่ยหรือว่าเรื่องของ นิติศาสตร์กับเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพคือทำสองอย่างควบคู่กันไปเป็นคือเราสามารถเรียนและใช้เวลาในการเรียนให้เกิดประโยชน์และเกิดประโยชน์แค่2ปริญญาโดยซึ่งตรงนี้เราจะทำร่วมมือกับต่างประเทศได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเปิดรับกับนักศึกษาต่างประเทศที่เขาสนใจจะมาศึกษากับเราด้วยนะครับซึ่งเรามีกลุ่มตลาดที่เข้าใจว่ารอตรงนี้อยู่เหมือนกันครับพี่เด่นครับ
ครับ ครับ ทราบว่าเราก็มีแผนในดูแลเรื่องน้องๆที่จบมาเป็นสตาร์ทอัพด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ก็ต้องบอกว่า คือเราจะเรียนและให้ความรู้เขาอย่างเดียวเข้าไปใช้เนี่ยเราก็อาจจะต้องทำเป็นเหมือนพี่เลี้ยงเป็นเหมือนศูนย์บ่มเพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคธุรกิจหรือภาคอุตสาหกรรมที่บางทีเนี่ยเขายังขาดความเชื่อมโยงหรือขาดความรู้ที่จะบ่มเพาะคนเหล่านี้ไปเริ่มธุรกิจของตัวเองจะเป็น
โอ้
entrepreneur เป็นผู้เขาเรียกอะไรเป็นผู้เขาเรียกดำเนินการ
ซึ่งเราก็เห็นว่าก็มีร่วมมือกับธนาคารด้วยที่เนี่ยพอนักศึกน้องๆจบมาปุ๊บเนี่ยประสบความสำเร็จปุ๊บเราอาจจะมีแหล่งทุน
ในประกอบการ ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้น้องเขาเนี่ยเป็นแหล่งเงินกู้หรือกองทุนให้เขาเนี่ยไปประกอบธุรกิจได้ด้วย
ถูกต้องครับก็ได้เป็นความร่วมมือที่อย่างพี่เด่นพูดถึงเรื่องในเชิงของวิชาการแล้วก็ในเรื่องของแหล่งเงินทุนหรือว่าทรัพยากรที่จะส่งเสริมคนเหล่านี้ไปถึงเป้าหมายด้วย
โอ้โหอันนี้ก็คือในมุมมอง แผนพัฒนานะครับวิสัยทัศน์ที่เราทำคราวนี้และในที่เรามองเนี่ยใน5ปีหรือ10ปีเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เรา ในมหาลัยเราจะมีการพัฒนายังไงในเรื่องคนเรื่องงบประมาณเพราะว่าพอคนเนี่ยกับงบประมาณเนี่ยบางทีมันจะสวนทางกัน
<laughs> ใช่ครับ
กับแผนการพัฒนามันจะสวนทางกันอยากให้พี่เล็กช่วยเล่าให้เราฟังสักนิดมหาวิทยาลัยเราจะมีแผนยังไงครับ
ใช่ครับ คนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากในการผลิตของทุกๆหน่วยงานเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาคนเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นะครับอย่างที่เราบอกว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่จะเป็นมหาลัยดิจิตอลก็ทุกๆที่แหละครับตอนนี้เป็นดิจิตอลหมดแล้วสิ่งที่เราต้องพัฒนาคนของเราคือ
ครับ
up skill reskill เพิ่มทักษะของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ทักษะที่สำคัญเช่นทักษะด้านดิจิตอลครับ
ครับ
ในเรื่องของการทำงานก็ดีหรือการให้บริการก็ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน5ปี10ปีเนี่ยเราต้องมองว่าพัฒนาคนนะครับแล้วต้องอย่าลืมเรื่องความเป็นอยู่ของเขาสวัสดิการความเป็นอยู่ของเขาเขาต้องมีความเติบโตความเจริญก้าวหน้าในการที่ทำงานให้กับองค์กรในองค์กรหนึ่งโดยเฉพาะองค์กรของเราเนี่ยต้องพัฒนาคนและให้เขาอยู่กับเราไปนานๆเพราะเราต้องการสร้างความผูกพันแต่สิ่งหนึ่งจะทำได้ก็คือว่าการทำให้เขาเป็นทรัพยากรมนุษย์ชั้นดีครับในการเพิ่มสมรรถนะต่างๆให้กับเขานี่คือเรื่องพัฒนาคน
อืม คือความให้คือคุณค่าของบุคลากรในมหาลัยในองค์กร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ให้เขามีความภูมิใจในหน่วยงาน ในองค์กรมากขึ้น
มีความผูกพันรู้สึกว่าเป็นที่ทำงานที่ดีมากเราเห็นหลายๆบริษัทครับพี่เด่นเช่น
อืม
Google ก็ดี Apple ก็ดีที่เขา
มีความสุขในการอยู่โอ้
ถูกต้องครับเป็น Happy Environment เป็น Happy Workplace เป็นสถานที่ทำงานที่มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตอบโจทย์เหล่านี้เพราะว่าเมื่อคนเหล่านี้มีความสุขเราเชื่อว่าเขาสามารถพัฒนาผลผลิตต่างๆได้
ครับ อย่างเช่นอะไรบ้างฮะที่เราจะทำให้กับบุคลากรในมหาลัยเรา
ก็อย่างน้อยจะต้องมีการพัฒนาทักษะที่ต้องบอกว่าทุกคนพึงมีในการที่เป็นมหาลัยดิจิทัลเช่นทักษะด้านเทคโนโลยีการใช้ AI AR VR สิ่งต่างเหล่านี้เราต้องพัฒนาให้เขาเป็นเหมือน
ซึ่งเรามีทุนการศึกษาให้พันบุคลากรเราด้วย
ถูกต้องครับ แน่นอนครับเราต้องมีพัฒนาตนเองเรื่องของอัปเกรดยกระดับตัวเองทุนการศึกษาเนี่ยตัวนี้เป็นสิ่งที่เรามองอยู่ว่าเราพัฒนาคนของเรานี่แหละให้มีความสามารถมีศักยภาพเขาจะได้ไม่ต้องไปที่ไหนแล้วก็เรียนกับเราผูกพันกับเราครับ
แล้ว อืม อืม ค่าครองชีพพื้นฐานอะไรเนี่ยเราก็อยู่ในเกณฑ์ของเราอยู่แล้วแต่เราก็จะปรับตามเกณฑ์ความรู้ความสามารถ
ถูกต้องครับ
ให้มากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเป็นไปตามเกณฑ์แล้วเราก็มีอาจจะมีพิเศษในเรื่องของใครที่มีสมรรถนะพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาเราก็จะให้ความสำคัญตรงนี้นะครับพี่เด่นครับ
อืมครับผมบุคลากรของมหาลัยเนี่ยเรามีกลุ่มไหนบ้างครับนอกจากโอเคเราธุรการสายอาจารย์
สายอาจารย์ สายก็มีเขาเรียกว่าสายวิชาการกับสายสนับสนุนวิชาการสายวิชาการก็แน่นอนครับคณาจารย์ต่างๆอันนี้เราก็ให้การดูแลเรื่องก่อนให้ทุนวิจัยพัฒนาเอาให้ทุนไปพัฒนา เพิ่มความรู้หรือว่าไปสร้างความร่วมมือ
อืม
สายสนับสนุนวิชาการแต่ฝ่ายธุรการ การเงินการบัญชีต่างๆที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องให้เขาพัฒนาทักษะต่างๆโดยมหาลัยเนี่ยออกทุนให้เขา ดูแลคนให้เขาพัฒนาตัวเขาเองและเมื่อเขารู้สึกว่าเขามีความรู้เพิ่มขึ้นเขาสามารถพัฒนาได้มากขึ้น
อืม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมหาลัยก็มีอยู่แล้วแต่เราจะพัฒนาให้มากขึ้นเพื่อให้เขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก
ถูกต้องครับ ใช่ครับก็มหาวิทยาลัยเนี่ยเราพัฒนาคนอื่นๆเยอะแล้วเราต้องไม่ลืมที่จะพัฒนาคนของเราเองผ่านความรู้ผ่านทักษะผ่านความเข้าใจตรงนี้แหละครับ
อืม ครับแล้วองค์กรเราฮะในมหาลัยอันนี้คือคนละ
ครับ
แล้วองค์กรของเราเราจะได้นะฮะแล้วก็
ในการพัฒนาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการ บริหารจัดการหรือตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนหรือวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนอย่างน้อยนี่ก็ต้องเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัลเต็มรูปแบบตลอด 5 ปี
ครับ
10 ปีและต้องเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของผู้นำด้านนวัตกรรมด้านการวิจัยเพื่อตอบโจทย์สังคมเศรษฐกิจตลอดจนเราต้องมีเป็นมหาวิทยาลัยที่มีเครือข่ายทั้งระดับนานาชาติด้วยครับพี่เด่นครับ
ครับผม ครับ ท้ายนี้อยากให้ พี่เล็กช่วยฝากในกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับเป็นกิจกรรมเนี่ยเห็นบอกว่าวันที่5กันยาหรือตึกใหม่ที่จะเสร็จแล้วก็อีก2ปีจะครบรอบ50ปีอยากให้พี่เล็กกล่าวฝากทิ้งท้ายตรงนี้
ครับ เป็นวัน ครับ ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ขึ้นปีที่ 47 ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ
ครับผม
ก็เรามีวันสถาปนาคือวันที่ 5 กันยายนของทุกปีเป็นวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยก็มีกิจกรรมสำคัญอยู่อย่างสม่ำเสมอจะมีหลายๆหน่วยงานมาเรามีกิจกรรมเหมือนกับเป็นสัปดาห์วิชาการที่เป็นของมหาวิทยาลัยเองแต่เราก็มีสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นก็คืออาคารเรียกว่าอาคารหลังใหม่ซึ่งเด่นเป็นสง่ามากในเมืองทองธานีก็คือเรื่องของเป็นอาคารห้องสมุดและศูนย์การเรียนรู้อาคารนี้เป็นอาคาร10
ครับ
ชั้นครับพี่เด่นครับมีห้องประชุมตั้งแต่ระดับ300 คน200 คน100 คนมีห้องเรียนแล้วก็มีพูดง่ายๆเป็นห้องสมุดที่ทันสมัยมากๆซึ่งเราก็จะใช้ตรงนี้เป็นจุดสำคัญซึ่งเรามีแลนด์มาร์คที่สำคัญที่พี่เด่นบอกอีกประมาณ2
ครับ
ปีถึง3 ปีเนี่ยจะครบรอบ50 ปีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจุดนี้นะครับจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่จะทำให้มหาวิทยาลัยขับเคลื่อนเป็นมหาวิทยาลัยทั้งในเชิงโครงสร้างพื้นฐานในเชิงดิจิทัลแล้วก็พัฒนาการเรียนการสอนหลักสูตรต่างๆให้เป็นดิจิทัลเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัลเต็มรูปแบบครับพี่เด่นครับ
อืม ครับผมแล้วก็อีก2ปีจะครบรอบ50ปี
ครับผม
ครับผมก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะครับที่เป็นศิษย์เก่านะครับหรือน้องๆเชิญชวนก็มากลับมาเยี่ยมชมบ้านเก่า
เชิญชวนเลยครับ ครับ เฉลิมฉลอง
มา
50 ปีมสธ.ครึ่ง ต้องบอกว่าครึ่งศตวรรษมสธ.ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะในทางที่ดีแล้วก็อาศัยดิจิทัลเป็นตัวขับเคลื่อนครับ
ครับผมวันนี้นะครับทางรายการขอบคุณครับพี่เล็กมากครับครับผม
ขอบคุณครับพี่เด่นครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือ แผนนะครับวิสัยทัศน์ดีๆนะครับของการพัฒนามหาวิทยาลัยเรานะครับมหาวิทยาลัยของประเทศไทย ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งนะครับเพื่อการยกระดับไม่ว่าจะเป็นคนบุคลากรนะครับเพื่อให้เราทัดเทียมกับนาชาติเพื่อตอบโจทย์ให้กับน้องๆนิสิตนักศึกษาที่จบออกไป
ครับ
นะครับ เวลารายการหมดแล้วนะครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เด่นครับ